โอเค โพสต์ไปแล้วนอนใน status ว่า เอ่อ จะมาพูดว่า เราจะมั่นใจยังไงอย่างถูกต้องนะ สังเกตไหมสังเกตเวลาตัวเองไหมบางทีเราแต่งตัวดีมาก เราจะออกงานหรือว่าจะไปสถานที่สถานที่หนึ่งที่แบบมีคนเยอะๆ มีคนเห็นเยอะๆ แต่เรายังแบบ เฮ้ย ฉันไม่มั่นใจอ่ะ ฉันยังกลัวคนมอง ฉันแต่งตัว ไม่ค่อยเหมือนเขาหรืออะไร คือมันไม่มีความมั่นใจอ่ะ วิธีง่ายๆเลยนะ ที่เราจะมั่นใจก็คือ เราบอกตัวเอง เวลาเราเดินอย่างเช่น ฉัน ฉันกำลังไปผับ ฉันกำลังไปงานแต่ง อะไรที่มันเจอคนเยอะๆ เราก็เดินเข้าไป แล้วก็แบบฉันมั่นใจ พูดในใจนะ ฉันมั่นใจ ฉันมั่นใจ แล้วก็มอง แล้วก็มอง ฉันมั่นใจ ฉันมั่นใจ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ออกไปพูดหน้าสื่อ ไม่ว่าจะเป็นการ present งานกับคุณครู ฉันมั่นใจ พูดในใจ ฉันมั่นใจ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสด้วย รู้ไหมว่าการยิ้มแย้มแจ่มใสจะทำให้เราดูมีเสน่ห์มาก ไม่ทำหน้าบูดหน้าบึ้งก้มเล่นโทรศัพท์ อันนี้ไม่เอา เราจะต้องเดิน อย่างสง่า แล้วก็เดิน ฉันมั่นใจ คิดในใจบอกตัวเองว่าฉันมั่นใจ ลองดู ลองเปลี่ยนจากการกลัวสายตาคนมอง เฮ้ย ฉันไม่มั่นใจเลย นู่นนี่นั่น ไม่ เราต้องรู้ บอกตัวเองในกระจกว่าฉันมั่นใจ ฉันมั่นใจ ไปงาน ไปโรงเรียน ไป present งาน ไปสมัครงาน ฉันมั่นใจ ฉันมั่นใจ ยืนอย่างสง่าผ่าเผย ทุกอย่างใช้วิธีนี้ บอกตัวเองจากภายใน มองใครก็มองแล้วก็ยิ้ม ยิ้ม บอกตัวเอง ไม่ต้องไปกลัวใครมอง เรามั่นใจ เราไม่ต้องไปสนใจใครทั้งสิ้น เพราะมันไม่มีใครสนใจเรานะ ความคิด มัน ความคิดอ่ะ มันพยายาม อุ้ย กลัวคนมอง กลัวคนมอง รู้ไหมว่าความคิดมันแกงตัวเราด้วยนะ ความคิดอ่ะ เพราะฉะนั้นฉันมั่นใจ ฉันมั่นใจ จบ อย่าลืมลองดูนะ ไปสถานที่ที่คนเยอะๆ แล้วก็เดินบอกตัวเอง ฉันมั่นใจ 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 และ inner มันจะมาเลย โอเค ไปลองดู